สู่ช่องสกุลพล Official อีกสักหนึ่งรอบนะคะวันนี้มาช่วง ฮะ อยากดูก็ดูนะคะ ไม่อยากดูก็ unfollow ออกเลยค่ะ
ปลาหมดหรือว่าท่าไปสันเห็นห้องให้
ฮ้อนหอยพี่น้องเอ้ยขอบคุณสำหรับพัดลม พี่เพชรนะคะ ที่ส่งมาให้จากเมืองจีนนะคะ
เนี่ยก็ว่าเดือดแดง
ว้าวไป
เอา ก็แล้วส่งเงินมาให้ฉันซื้อสักกะซื้ออันนี้ละนี่
ไปน้องค่ะพี่น้องที่แฟนคลับเราอยู่สหรัฐต้อนรับสู่ช่องปีค่ะเรา
เราอยู่
ก็แล้วอยู่สหรัฐเราโอนเงินมาให้ฉันซื้อฉันซื้อของเมืองจีน
แล้วเลิกเรียนกันแล้ว
พิษบ่
พัดลมมาแล้วบ่
พัดลมมาเลย
เอาคือว่าพัดลมมาแต่จีนแต่เจอ
มือเช้าค่อยไว้
นี่ไง
ชนะจ้า
มาจากเมืองจีนค่ะ
บ่ตัวนี้บ่
ตัวนี้ล่ะมาจากเมืองจีน นี่ชาร์จแบตได้ด้วยนะคะ พี่น้องเอ้ยนี่หูหลังนี่เอาไปใช้แล้ว
บ้าคนละตูหรือเปล่าก็บ่แม่จับมือน่ะคนละตู
เอาอยู่เรื่องยงรถทั้งรถ
อุ้ยเดี๋ยวโฆษณาของเขาโฆษณาบ่ถือตัว
ฮะ อันนี้ไง เดี๋ยวอีกตัวหนึ่ง
มันจะมีหูชาร์จ power bank มีหูชาร์จข้างหลังได้ไหมชาร์จโทรศัพท์ชาร์จอะไรเลยเครื่องที่สิอ้างมันคือกัน
โอ้ยปิดแห้งแท้นี่จ้ะพี่น้อง นี่รุ่นนี้นะคะ อันนี้พัดลมดำบาดาหนึ่งเกียร์ค่ะ
มันมีแนวชาร์จแบตนำ
อันนี้เกียร์ซองนะคะ แบบ power ช่อง
ว่าแม่จะสั่งแบบนี้ดีกว่าว่า
มันขึ้นอยู่กับคนสั่งนะพี่น้องเอ้ย
ตั้งให้แม่แน่เอาตรง
บอจ้ะ
สั่งมาเลยแม่ละ
โอ้ยสิบ่พอใจอิหยังสั่งมาให้แม่เพื่อตัวกับน้องมันว่าแม่ญาติของมัน
เจ๊ ยังหนูสั่งมาแล้ว
เอาอยู่ไสบาทนี่มันอยู่ไสบาท
เพราะท่านในห้องอยู่บ้านพัก
โอ้สั่งแล้วบ่
โอ้
โอเค
อยู่บ้านพักแล้วค่ะ
หนูไก่มีอันเดียวหนูก็ดี
บ่ต้องแบบว่าหลายตัวก็ได้ขอแค่มันอยู่ได้โดนๆนะ
แต่ของพี่คงก็ดีอยู่นี่อันนี้ เหรอ มันสั่งแล้วมันก็บ่ค่อยได้หรอกเฮาก็ซื้อมาใส่คือเก่ายามมันลงมันเฮาซื้อมาใส่คือเก่า
เฮ้ย เย็นจังเลย
ลมมีแต่ลมฮ้อนคือเก่าเนาะ
เย็นจัง
แม่ไปซื้อของถูกก่อน
นี่จากขอบคุณนะคะ ขอบคุณสัพพันลมนะคะ มาจากแม็ก ไลออน
แม่จังหวัดเลยจำเก็บก่อน
ตอนนี้ราคาอยู่ที่ 36,400 โวลต์นะคะ ราคา 850 บาทค่ะพี่น้อง ส่วน ทางหลังเต็นท์หมอลำอีหยัง
ของที่เหลือ
แกว่าจังได
ฮะ ดีบ่
กินบ่นี่ รู้แล้วที่คิดอะไรเป็นละคือมันก็ทักทายของผมไม่ได้แต่โธ่มีหอดสาวญี่ปุ่นด้วยพี่น้องเลย สาวญี่ปุ่น
ที่ได้มาเพราะว่าอยู่นั่นแหละ
เนี่ยมันเหลือลูกผู้เดียวหรอมันทั้งหมดบ่ใครเขาก็มาจอดอยู่เนาะเขาบอกไปใส่เราเปล่ากินนี่เรากินแม่ไปกินน้ำก่อน
มันก็ขับนี้นะแบบนี้แล้วน้ำรถเนี่ย
อยู่หันหลังพนักงานกินเขาแล้วแล้ว
ช่วย
เรากินเขาก็เจียวของกับปลาหอยก็แซ่บก็แซ่บ
ถึงเวลาฝึกสุนัขแล้ว Dog Train Love
ย่ามมันมีคน
ของเขาเป็นแก้วเลยนะคะ
รู้จักแต่ฝรั่งไงอยู่ แปลว่าหยัง
เป็นหนาคือปวดฉี่แล้ววะพี่น้อง
มันอยู่ใกล้ๆเลยเนี่ย
มันเป็นภาษาเกาหลีเด้เนาะ
ภาษาญี่ปุ่น
บ้าเกาหลี บ้าบออายูยูวะ
เป็นฮิปโป
ฝรั่งกับไอเอส
อ๋อ สิว ร้อนครับพี่น้องร้อนร้อน โอ้
ยังตัว เกิดมากินอย่าง
perfect
คุณน่ะ
ยังสมเข้มเข้ม
โฆษณาพัดลมคักเนาะ
perfect พี่น้อง perfect เย็น เย็นแบบโอ้ ไม่มีอะไรเปรียบปานได้แล้ว
ตำบลเสาเดียว เสาเดียว
บหลายเสากับเสาเดียวเนาะ
เสาเดียว ตำบลนี้มีเสาเดียว เสาเดียวมีบ้านอยู่ สอบที่หยังวะ
นาน ฮ่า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  ไม่ทราบค่ะเพราะว่าเดินชั้นแปนค่ะ
เบิ่งหมด
บอกไว้ก่อนนะคะเดินชั้นแปนค่ะ
เดี๋ยวเบิ่งงานกันนะ งานอะไรนะ
อู้ข่อยเห็นกระเป๋าข่อยแล้วข่อยบ่อยากจับ
เดี๋ยวจะเบิ่งโทรศัพท์เลย
บ้านหนองสะคูน
บ่ แม่นบ่
บอ บลู
เดี๋ยวเบิ่ง มันใส่หลายเครื่องเนาะโทรศัพท์เนาะ
เออ
ธุระปะปัง
ตุลาฟ้า
คือจัง
ธุระเพิ่นหลาย
ฟังอยาก
มีธุระหลายนี่ล่ะ ใส่รถซับสี่เครื่องหาเครื่องพี่น้องเอ้ย
ชอบที่หาเครื่อง
อันนี้ทำไมใบยี่ห้อนี้มันไม่เหมือนกันวะ
โอ้ยเขาเบิ่งในเว็บนะบ่ยากเลย ทีมงานสาวน้อย
นี่ไม่ถึงอะไรนี่
วันที่8
อันนี้ของมากิต้านะคะพี่น้องเนี่ย
บ้านโนน
ฮอนด้ามากิต้า
ตำบลเสาเดียวอำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ เขาเคยไปเหรอเนี่ยตำอันอำเภอหนองหงส์
โอ้แพรก็เคยไปเพื่อนน้องหงส์วุ้นละลูกเลย เพราะตำบลซื่อ ทำไมมันง้างออกอ่ะพี่น้อง
262
นี่นะ
นี่ไงใกล้มาก
จะว่าเถอะ200กว่าอีเดียว
ใกล้แฮะ
สี่ 200 300เธอก็ไม่ได้ตื่นขึ้นมาจากเธอเปียกเอ้ย
หมู่บ้านแม่ปลูกผมเด้
เธอไปสะออนกับระยะทางอีหยัง
หมู่บ้านผมตื่นปลุกเด้กำลังรับแซ่บ
400 โล200 โลเธอก็ไปลุกขึ้นมา
แม่บอกว่าไปซื้อเขาเพราะว่าทีมงานมันบ่มีเรื่องว่าซั่น ก็เลยจำเป็นต้องลุกลงเซเว่น
อ๋อ
ไป
ถ้าไม่มี
ซื้อข้าวกันแมว หลานยังไม่ลงไปแม่นะแม่
นี่ว่ะแม่
คายางเนาะ
เอาเงินให้300เดี๋ยวเขามาสองกล่อง เขาเรียกเขา นั่นละแม่พ่อใหญ่หลอด
ลีลาอยู่หัน
เอาแล้วก็แหนมแล้วก็ น้ำไปเด้แล้วก็นม แต่ว่ามีแต่เจ้าของแหละ
โฆษณาขายพัดลมแล้วค่ะหนึ่ง นี่จ้ะ
เอาลงหาแล้วไปเลย
เอาไป
นี่มาไปกินน้ำ
เอากินแล้วบ่ลูกมาม่าไม่ได้กินน้ำ ยังมาได้กินตะค่ำเลยแม่
น้ำ
กินน้ำ น้ำ อ๋อไม่ทำของฉันกินน้ำ เอามานี่กับพอที่โทรศัพท์หน้า
ยังเว้ย
ซื้อไปกินมันยังบ่พอได้ออกปานนั่นดอก อีมีนยังยืนอยู่นี่อยู่แหม อีมีนยืนอยู่นี่อยู่
คนละข้ามแม่
เอาบ่
ขั้น
ถ้าหนูเหลือหนูผู้เดียว
กำลังไป
ไปเลยค่ะไปเลยค่ะ
โอเคพี่น้องคลิปนี้ไปสนิทกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ตามช่องสกุลพลพระเจ้านะคะหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งคอมเมนต์ก็ได้นะคะเมฆสองช่องรังงดดราม่างดเปรียบเทียบนะคะดราม่ากูด่าสวนนะ
มันซ่อนโลกแกนกล่องเนาะ
ฮะ
มันซ่อนโลกแกนกล่องเนาะ
บ่มีไผกล้าด่าดอกเว้าดักเข้าไว้เบิดล่ะ
บอกก็บ่ได้ว่าด่าก็ว่าเพื่อไว้ว่าใครคอมเมนต์ดีๆมากก็ดีใจนะคอมเมนต์มาทางลบกะ ลบตอบนะคะในเมื่อสมองคุณคิดลบไว้แล้วเราก็ต้องคิดลบตอบนะคะเพราะว่าเรา คิดในแง่ดีนะคะโอเค bye bye see you next time ค่ะ